ความมหัศจรรย์ในการร้อยเรียงและอรรถรสทางจิตใจ คนที่อ่านอัลกุรอานด้วยความตั้งใจจะสัมผัสได้ว่า อัลกุรอานได้สื่อสารโดยตรงกับคนอ่านตัวต่อตัว ทั้งยังได้บอกเล่าและให้คำแนะนำต่างๆแก่เขาอย่างไม่ขาดสาย และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ อัลกุรอานได้ล้ำหน้าความคิดของเขา และช่วยชี้แนะความคิด ให้ประสงค์ว่าเขานั้นได้อ่านความคิดเหล่านั้นก่อนที่ตัวเขาจะประสบกับมันจริงๆเสียอีก หากว่าศิลปินสามารถวาดดวงตาดูเหมือนว่ากำลังติดตามคนดูในทุกๆฝีก้าวที่เขาเดินไปมา แต่เป็นไปได้อย่างไรที่ตัวหนังสือสามารถติดตามความคิดของคนอ่าน และคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นไว้ล่วงหน้าแล้ว นอกจากนี้บางครั้งมันยังได้เตรียมคำตอบสำหรับคำถามต่างๆ ก่อนที่เขาจะตั้งคำถามเหล่านั้นเสียด้วย ทั้งๆที่คนอ่านมีความหลากหลาย อีกทั้งความเชื่อและการเป็นอยู่ในชีวิตของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน แท้จริงอัลกุรอานมีวิธีที่น่าทึ่งในการวิเคราะห์ความแตกต่างของแต่ละคน และยังสามารถเปิดเผยความลับต่างๆของเขา รวมถึงชี้ให้เห็นถึงความอ่อนแอของเขาได้ ในขณะที่ดูเหมือนว่ามันอาจจะแข็งกระด้างสำหรับผู้อ่านในเว็บแรก แต่ทว่าทั้งหมดนั้นก็เพราะอัลกุรอานต้องการปลุกตัวตนให้กระตุ้นสติปัญญา และหัวใจให้คิดอย่างพร้อมๆกันในคำถามต่างๆ ที่พยายามประวิงเวลาและหลีกเลี่ยง ที่จะหาคำตอบมาก่อนหน้านี้ เมื่อใครก็ตามได้อ่านอัลกุรอาน ได้ศึกษาเรื่องราวและพฤติกรรมของกลุ่มชนต่างๆ รวมถึงได้คลุกคลีคุ้นเคยกับแนวคิด อารมณ์ รากเหง้าความหลงผิดของบางกลุ่ม และการประสบความสำเร็จของอีกบางกลุ่ม มันก็จะกระตุ้นให้เขาได้หยุดทบทวนตัวเองอีกครั้ง ทว่าไม่เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะทั้งองค์การต่างๆ ภาพที่ถูกฉาย และตัวอย่างจิปาถะเหล่านี้มีให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันวนเวียนอยู่ด้วยท่วงทำนองที่ซึมซับเข้าสู่หัวใจ ทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่รู้สึกตัว กระทั่งอัลกุรอานได้กลายเป็นกระจกสะท้อนตัวตนที่เปิดเผยข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นข้อตำหนิและข้อบกพร่อง หรือศักยภาพและโอกาส อัลกุรอานได้แทรกซึมเข้าไปในก้นบึ้งอันลึกล้ำของจิตใจผู้อ่าน เพื่อนำไปสู่การยอมรับและยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ท่านจะพบว่าเมื่อใดที่เขารู้สึกสิ้นหวังและท้อแท้ เขาก็จะอ่าน และในช่วงที่เขารู้สึกสับสนและสัมผัสได้ถึงความขัดแย้งอันรุนแรงในใจ และต้องการผู้ที่จะพึ่งพาและเข้าหาความช่วยเหลือกับผู้นั้นได้ เขาก็จะพบกับความกรุณาธิคุณในดำรัสของอัลลอฮ์ที่ว่า และในขณะที่เขาคิดว่าชีวิตของเขาหมดอาลัยตายอยาก และเขาไม่สามารถที่จะแบกรับหรือควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้อีกแล้ว เขาก็จะพบกับโอสถชั้นยอดและสิ่งที่จะคอยสนับสนุนเขา ได้ในพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่มีอยู่ในอัลกุรอานว่า วิล ดิวแรน นักประวัติศาสตร์อารยธรรมผู้มีชื่อเสียงชาวอเมริกัน ได้ยอมรับว่าอัลกุรอานและสถานะของมันได้ส่งอิทธิพลต่อคนที่มีใจเป็นกลางทุกคน The Story of Civilization เล่ม สิบสาม หน้า หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า โดยเขาได้กล่าวว่า บรรดาผู้มีความรู้และปัญญาชนมากมายทุกยุคทุกสมัยในอดีต ได้ศรัทธาต่ออัลกุรอาน รวมถึงในยุคของเรานี้ด้วย เฉกเช่นที่ผู้คนหลากหลายทางความคิดและสติปัญญานับไม่ถ้วนได้ศรัทธา ซึ่งไม่ใช่เพราะเหตุผลใดนอกเสียจากว่าอัลกุรอานได้นำหลักการศรัทธาอันแท้จริง และมีความชัดเจนที่ทุกคนสามารถยอมรับได้ เป็นหลักการศรัทธาที่ง่ายที่สุด กลุ่มเครือน้อยที่สุด คลุมเครือน้อยที่สุด ที่ห่างไกลที่สุดจากการยึดติดกับพิธีกรรมต่างๆ และเป็นอิสระมากที่สุดจากการเคารพรูปปั้นและบรรดานักบวช และในความเป็นจริง อิสลามได้สอนให้มนุษย์เผชิญหน้ากับความทุกข์ยากในชีวิต และให้ยอมรับในข้อจำกัดที่มีอยู่โดยไม่ต้องการโอดครวญและท้อแท้ แท้จริง อิสลามได้นิยามศาสนาและกำหนดเนื้อหามันไว้อย่างชัดเจน ซึ่งชาวคริสต์และชาวยิว คนใดก็ตามที่มีความเชื่อถูกต้อง ย่อมไม่มีข้ออ้างหรือปัจจัยใดที่จะบอกปัดอัลกุรอาน